สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการตำรวจอินดี้ครับ รายการดีๆที่ไปส่งต่อเรื่องราวความฝัน และสร้างแรงบันดาลใจครับให้กับทุกคนที่มีความฝัน และฝันที่อยากจะมาเป็นตำรวจนะครับ แน่นอนเราเจอกันเป็นประจำในทุกวันอาทิตย์ครับ วันหยุดแบบนี้ ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ด้วยนะครับ แน่นอนก็ฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะฮะดูแลความปลอดภัยของคุณผู้ชมด้วยนะครับในเรื่องของการขับรถไปต่างจังหวัดหรือใครอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็เที่ยวด้วยความปลอดภัยด้วยแล้วกันนะฮะ ส่วนในวันนี้ครับทางรายการตำรวจอินดี้ครับเรายังคง on air กันเหมือนเดิมนะครับทางช่อง POLICE TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และก็รวมไปถึงทางด้านของ live streaming นะครับแฟนเพจตำรวจอินดี้แล้วก็ทางเว็บไซต์ครับ police tv dot tv นั่นเอง ส่วนวันนี้ครับเรื่องราวของรายการตำรวจอินดี้ที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจครับแล้วก็กำลังใจให้กับคุณผู้ชมนั้นคือเรื่องราวของรองสารวัตรนะฮะคนหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าอยู่ในกองตำรวจสื่อสารนี่แหละครับและเธอนั้นก็มีต้องบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจมากมายเลยทีเดียวนะฮะนอกจากการมาเป็นตำรวจแล้ว เธอยังมีแรงบันดาลใจอื่นๆ อีกด้วย แต่จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น แน่นอนครับเราไปติดตามรับชมจากตัวอย่างรายการกันก่อนครับ
มีนเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นสื่ออะค่ะ เราจริงจังกับการสอน
A girl A
With
A
nut. Can you spell nut? Perfect. Okay, bring it for five line. ซึ่งคิดว่าตำรวจเนี่ย ควรที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ หลักสูตรที่ควรบรรจุในหลักสูตรตำรวจคือ speaking and listening
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการตำรวจอินดี้ครับเราจะไปพูดคุยกันนะฮะกับตำรวจอินดี้หญิงคนหนึ่งครับที่เธอนั้นไม่ได้มีหน้าที่เป็นเพียงแค่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับแต่เธอนั้นยังมีอีกหนึ่งอาชีพ นั่นคือครูสอนภาษาอังกฤษอีกด้วยนะฮะเธอก็คือร้อยตำรวจโทหญิงนะครับชไมพรสุตตานนท์หรือที่เรียกว่าครูมีนของเด็กๆ หรือใครหลายๆ คนนั่นเอง เรื่องราวในชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ไปติดตามกันครับ
สวัสดีค่ะ ร้อยตำรวจโทหญิงชไมพรสุตตานนท์นะคะ รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองตำรวจสื่อสารค่ะ อันดับแรกเลยเป็นคนที่ชอบสอนมาตั้งแต่ม.ปลายนะคะ รู้ว่าตัวเองเป็นคนชอบสอน เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยโรงเรียนตอนม.ปลายค่ะ จะมีโครงการพี่สอนน้อง นี่ก็สมัครไปเป็นพี่สอนน้อง ตอนนั้นก็ยังไม่มีทักษะอะไรค่ะ แต่เริ่มที่จะมาสอนพิเศษเนี่ยตอนประมาณอยู่ปีสองตอนเรียนมหาวิทยาลัยอะค่ะ ก็ชอบภาษาอังกฤษก็คือเรียนแล้วก็ สอนมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ปีสองก็ทำมาเรื่อยๆ ต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่ะ พอทำแล้วก็รู้สึกชอบ
จากความชอบทางด้านการสอนที่มีมาตั้งแต่ม.ปลาย เธอจึงได้เข้าร่วมโครงการพี่สอนน้อง และกลายเป็นแรงผลักดันให้เธอทำตามความฝัน จนเมื่อโอกาสมาถึงช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัย เธอจึงได้เริ่มรับสอนพิเศษให้กับเด็กๆ และค้นพบว่าตนเองชื่นชอบการสอนแค่ไหนค่ะ
Perfect. And this one, what is it? Nut. Can you spell nut? Okay, Floyd, come here. Can you speak louder? One, two, three.
B
Bean.
B
What is it?
Man.
Man. And what is it?
Wet.
Wait. So can you write? And this one, what is it? Okay, can you? Okay, well done. Run.
C.
This one, run.
Run.
Can you read? Can you spell? One, two, three.
R A.
ก็ก่อนที่จะมาเป็นตำรวจนะคะ ก็เคยเป็นครูที่สอนโปรแกรมเอ่อ English โปรแกรมเป็นมินิโปรแกรมอะค่ะ จะสอนวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาเอ่อคณิตศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยค่ะ ก็เหมือนจำลองเป็นครูฟิลิปปินส์นะคะ ทั้งคลาสก็จะพูดภาษาอังกฤษหมดเลย ก็จะสอนระดับชั้นอนุบาล ประถมต้น แล้วก็ประถมปลายค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ครูมีนจะมาให้ความรู้ในเรื่องของการใช้ do you แล้วก็ are you นะคะ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงค่ะสำหรับ do you นะคะจะต้องตามด้วยคำกริยานะคะ ซึ่งคำกริยามันก็คือ action คือการกระทำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น drive ขับรถ work ทำงาน swim ว่ายน้ำ eat กิน เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ do you work today วันนี้คุณไปทำงานไหมอ่าหรือจะเป็น do you swim every day คุณอะว่ายน้ำทุกวันไหม จะต้องตามด้วยคำกริยานะคะ ส่วน are you นะคะ จะต้องตามด้วย verb ing verb ing จะแปลว่า คุณกำลังทำบาบาบาอยู่ใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่น are you swimming คุณกำลังว่ายน้ำอยู่ใช่ไหม are you eating คุณกำลังกินอยู่ใช่ไหม และ are you นะคะ ยังตามด้วยคำนามได้อีก จะแปลว่าเป็นนะคะ เช่นตัวอย่างเช่น are you a teacher คุณเป็นคุณครูใช่ไหม Are you a doctor คุณเป็นหมอใช่ไหม หรือ are you เนี่ยจะตามด้วย adjective นะคะ adjective เนี่ยคือคำคุณศัพท์ที่จะบ่งบอกถึงอาการ ยกตัวยกตัวอย่างเช่นนะคะ Are you tired คุณเหนื่อยไหม Are you bored คุณเบื่อไหม เป็นต้นนะคะ สรุปง่ายๆเลยคือ do you ตามด้วยคำกริยาที่เป็น verb เป็น action ส่วน are you จะตามด้วย สาม กรณี คือคำนาม verb ing และ adjective ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
คือเด็กเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเอ่อออกเสียงได้หรือไม่สามารถอ่านได้ถ้าพื้นฐาน phonics ไม่แน่น ถามว่าก็มันไม่ชอบอ่ะ มันจะชอบยังไง
คุณผู้ชมครับเพราะความชอบนี่แหละนะครับที่ทำให้ครูมีนนั้นก็มีลูกศิษย์ลูกหาครับหรือว่าเด็กๆในสังกัดเอ๊ะผมจะเรียกว่าสังกัดได้หรือเปล่าต้องเรียกว่าเป็นเด็กๆนะฮะที่ครูมีนนั้นมีการสอนพิเศษที่บ้านกันแล้วก็มีการสอนออนไลน์มากมายเลยทีเดียวครับแต่เธอก็ยังคงเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือที่เรียกว่านอกจากการเป็นครูมีนแล้วก็ยังเป็นนี่เลยฮะรองสารวัตรมีนด้วยนะครับซึ่งเธอนั้นจะแบ่งเวลาให้กับการทำงานในสายงานตำรวจแล้วก็แบ่งเวลาให้กับการเป็นครูอย่างไรบ้าง เราไปฟังคำตอบจากเธอกันดีกว่าครับ
Good morning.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 
How are you today?
I'm fine. Thank you.
Okay, I'm very happy too. And today we gonna learn about phonics and we will speak English all the class. Are you okay?
Okay.
Are you ready?
Yes, yes, yes.
So we learn about vowels. How many vowels in English? Five.
Five.
There are
A E I O U.
letter A sound,
A.
letter E
A
Letter I sound
E
Letter O sound
O
And letter U sound.
R
Okay, perfect. Let's start with this one. R A M
Ram.
E S
E
E
B
B
E
I
Big.
One, two, three. Ram.
Ram is big.
Perfect. Okay, well done. Thank you. ใช่เด็กสอนยากแต่เทคนิคจริงๆเลยคือเหมือนมีนเป็นคนที่ชอบเด็กอยู่แล้วแล้วเหมือนกับเด็กเขาจะมีแรงดึงดูดไหมคะว่าเอ่อถ้าใครรักเขาเขาก็จะรักแล้วถ้าเราพูดเขาก็จะเชื่ออันนี้คือเหมือนเหมือนเอาตัวเองเป็นเป็นสื่ออะค่ะเหมือนว่าเราต้องเล่นใหญ่เบอร์ตองไว้เด็กเขาก็จะมาสนใจเราแต่ถ้าวันไหนที่เราแบบอารมณ์ไม่ดีเราก็แต่พอเดินเข้าห้องไปปุ๊บอารมณ์นั้นก็จะหายไปเลยค่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ก็งานหลักก็คือตำรวจเนาะหลังเวลาราชการสี่ประมาณห้าโมงค่ะประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยก็จะเริ่มสอนพิเศษและเป็นการสอนออนไลน์ในตอนเย็นทุกวันจันทร์และศุกร์นะคะจะเป็นสอนเอ่อติวสอบราชการค่ะจะเป็นในส่วนของ grammar ในส่วนของการสอบเข้าราชการต่างๆถึงประมาณสี่ทุ่มจะเป็นนอกเวลาราชการเนาะส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะสอนเด็กคลาส onsite จะเป็นคลาสเด็กอนุบาลโดยจะเป็นการปูพื้นฐานตั้งแต่ phonics ค่ะตั้งแต่ phonics คือเด็กเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ ออกเสียงได้หรือไม่สามารถอ่านได้ถ้าพื้นฐาน phonics ไม่แน่นอันนี้ก็เลยมองเห็นความสำคัญก็เลยโอเคเปิดคอร์ส phonics นี่แหละ ในการสอนที่บ้านนะคะเสาร์อาทิตย์
ต้องบอกว่าครูมีนเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้าง รวมถึงในการสอนก็เช่นกัน ครูมีนมีความเอาใจใส่ให้กับเด็กๆทุกคนที่เข้ามาเรียน โดยเทคนิคการสอนของครูมีน คือการทำตัวเองเหมือนเป็นสื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ ทำให้การเรียนการสอนน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
And now and nose, head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Okay, perfect. Clap your hand for yourself. นั่งลงค่ะ S E H One. What is the picture? What is the picture number one? Can you see where is the picture number one? Picture อะไรคะลูก Number one. Picture. What is the picture number one? อ่ะ okay. What is the picture number one? What is it? What is it? What is it?
Ant.
Ant. Can you speak louder? One, two, three.
A N T ant.
One, two, Three.
A N ant.
A N T Hip, shoulder, knee, toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Up. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe, and eye and ear and nose and nose. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Faster. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe. เอ่อจริงๆแล้วสไตล์การสอน หลักสูตรอะมันเหมือนกัน แต่ด้วยความที่มีนอะเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นสื่ออะค่ะ เหมือนเราเราจริงเราจริงจังกับการสอน จริงจังคือเตรียมสื่อ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมสื่อ คิดว่าเด็กเป็นยังไง แล้วก็จะมี feedback ให้ผู้ปกครองทุกครั้งว่าเด็กเด็กวันนี้น้องเป็นยังไงบ้าง เด็กวันนี้รับได้เท่านี้นะ แล้วก็ควรปรับปรุงตรงไหน จะมี feedback โดยที่จะแบบ พูดตามตรงอะค่ะ ให้ให้ผู้ปกครองรู้ถึงข้อบกพร่องของเด็กแล้วเขาก็จะปรับไปใช้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาอังกฤษกับครูพี่มีนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาให้ความรู้ใน part ของ grammar เหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของ active แล้วก็ passive voice ซึ่งหลายๆ คนก็ยังคงสงสัยว่ามันคืออะไรมันต่างกันยังไงนะคะสำหรับ active voice นะคะก็คือว่าประธานเนี่ยเป็นผู้กระทำเหตุการณ์นั้นๆเอง ส่วน passive voice เนี่ยประธานเป็นผู้ถูกกระทำค่ะ ซึ่งโครงสร้างของเขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกเลยคือ มิลิน drinks milk มิลิน drinks milk ในประโยคนี้เป็นประโยค active voice นะคะ ซึ่งประธานก็คือมิลินดื่มนม มิลินเนี่ยเป็นคนดื่มนมเอง ถูกต้องไหมอ่ะ ทีนี้เราจะมาทำประโยคนี้ให้เป็น passive voice โดยการเอากรรมของประโยคก็คือ milk เนี่ยขึ้นมาไว้ข้างหน้าประโยคก็จะได้เป็น milk is drunk by Milin milk is drunk by Milin ดังนั้นโครงสร้างของ passive voice จะเป็น verb to be บวกด้วยกริยาช่องที่ สาม ดังนั้นเลยหัวใจสำคัญเราจะต้องจำกริยาช่องที่ สาม ให้ได้อย่างแม่นยำนะคะ เราถึงจะสามารถทำข้อสอบในส่วนนี้ได้นะคะอ่ะไปดูอีกหนึ่งประโยคนะคะ She is eating apples. She is eating apples เป็นประโยค active voice ที่อยู่ในโครงสร้างของ present continuous ก็คือว่า is บวกด้วย verb ing ถูกต้องเนาะอ่ะทีนี้เราก็จะเอากรรมของประโยคก็คือ apples เนี่ยขึ้นมาเป็นประธานในการทำเป็น passive voice ก็จะได้เป็น apples are being eaten by her. Apples are being eaten by her ทำไมถึงเป็น are being eaten ล่ะคะ ก็เพราะว่า active voice ของเขาเนี่ยเป็น present continuous ก็จะได้เป็น are บวกด้วย verb ing และบวก verb เอ่อ verb ing being เนี่ยจะต้องตามด้วยเอ่อ verb ช่องที่ สาม เพราะว่าเป็น passive voice ลองมาดูอีกหนึ่งประโยคนะคะอ่ะ
He has written a letter. He has written a letter. อ่ะในประโยคนี้ active voice เนี่ย มันอยู่ในโครงสร้างของ present perfect ถูกต้องไหม ดังนั้นแล้วเราจะทำเป็น passive voice อย่าลืมนะว่า passive voice ต้องมี verb to be ตามด้วย verb ช่องที่ สาม เอ่อจริงๆแล้วมีนมีเพจนะคะเพจภาษาอังกฤษกับครูพี่มีนนะคะไปติดตามกันได้ค่ะก็เด็กก็จะติดต่อมาโดยเราจะมีการสอนภาษาอังกฤษฟรีทุกวันเสาร์แล้วเด็กเขาก็จะเข้าไปเรียนฟรีนะคะแต่แต่ไม่ได้ออนไลน์นะคะจะเป็นผ่าน Zoom ผ่านโปรแกรม Zoom แล้วก็เด็กเขาเข้ามาเรียนพอเขาเรียนแล้วเขารู้เขารู้ว่าครูมีนมีเทคนิคการสอนแบบนี้สไตล์การสอนนี้เขาก็จะติดต่อมาอันนี้สำหรับเด็กที่จะเตรียมสอบราชการนะคะแต่สำหรับเด็ก onsite ระดับอนุบาลเนี่ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์ในไลน์ของหมู่บ้านค่ะก็จะใครสนใจให้น้องมาเรียนแล้วซึ่งช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงโควิดเด็กก็จะไม่เคยไปโรงเรียนเลยเด็กก็จะอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรโอเคผู้ปกครองก็ส่งมาเรียนวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ส่วนตัวมินคิดว่าผู้ใหญ่ยากกว่าเพราะว่าแรงกดดันความกดดันเยอะกว่าเขาคาดหวังที่จะเอ่อคาดหวังที่จะได้ในในจุดจุดนั้นซึ่งอ่ะขอขอเล่านิดนึงนะคะก็คือว่ามีน้องคนนึงเขาอยากสอบตำรวจอ่ะขอขอจะสอบตำรวจแล้วทีนี้น้องเขาก็มาบอกว่าเคยเรียนกับครูมินอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งในในในเพจนะเรารู้สึกว่าสไตล์การสอนอะไม่น่าเบื่ออ่ะอันนี้น้องน้องเขาพูดมานะคะแล้วน้องเขาก็ติดต่อมาว่าให้ขอให้จะจะขอเรียนด้วยโดยตอนก่อนสอบครั้งแรกเนี่ยภาษาอังกฤษน้องเขาได้สอง แล้วครูมินก็โอเค ก็เครียดนะยอมรับตรงๆว่าเครียดว่าจะทำยังไงให้น้องไปสู่จุดจุดจุดนั้นได้ โดยการที่สอนเนี่ยโอเคกก็ตกลงกันว่าครูช่วยเธอเธอต้องช่วยครูด้วยก็คือว่าน้องต้องท่องศัพท์ทำตามที่ครูมินบอกครูมินให้การบ้านอะไรไปก็ต้องทำพอน้องทำไปเรื่อยๆเรียนกับครูมินประมาณสองเดือนก่อนที่จะสอบ ตำรวจอะค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือดีขึ้นจากสองก็กระโดดมาเป็นสิบกว่าอย่างเงี้ยก็เลยโอเค รู้แล้วว่า รู้แล้วว่าจุดแข็งของเราก็คือว่าความใส่ใจความใส่ใจที่จะ follow follow น้องค่ะน้องวันนี้ท่องศัพท์หรือยังอ่าหรือบางครั้งตีหนึ่งน้องอ่านหนังสืออยู่น้องไม่เข้าใจน้องไลน์มาถ้าครูมินยังไม่นอนครูมินก็จะโทรกลับไปแบบนี้มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะอันนี้คือคิดว่ามันเป็นจุดเด่นของตัวเองค่ะแบบ แต่ยอมรับว่าเครียดไหมก็คือเครียดเพราะว่ากดดัน <laughs> ค่ะ
How different between advice and advice? Advice ตัวนี้นะคะเป็นคำนามค่ะ ซึ่งเป็นคำนามนับไม่ได้ โดยที่เราจะไม่เติม s ลงที่คำนามตัวนี้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคก็คือ I will give you a piece of advice ซึ่งเราจะไม่พูดกันว่า I will give you advices นะคะ ส่วน advice ตัวนี้นะคะเป็นคำกริยาตัวอย่างประโยคเช่น I advise you to do something จำไว้นะคะ advise คือคำนาม แต่ advice se คือคำกริยา แล้วพบกันใหม่ค่ะ
สำหรับคลาส phonics นะคะที่สอนไปเนี่ยก็คือว่าปกติแล้วครูไทยที่โรงเรียนไทยจะสอน A B C D cat ก็จะเป็น C A T cat แมวแบบนี้ใช่ไหมคะสำหรับคลาส phonics เนี่ยจะเป็นการออกเสียงเหมือนกับต่างชาติเขาเรียนนะคะอย่างเช่น A letter A ออกเสียงว่า a letter B sound b letter T sound t เมื่อเด็กเอามาผสมกันแล้วก็จะเป็น b a t bat อย่างเงี้ยค่ะเด็กเขาก็จะสามารถออกเสียงออกเสียงแล้วก็สะกดได้จะอ่านได้ค่ะจะไม่ได้เน้นการท่องจำค่ะเรียนกับครูมีนจะจะไม่เน้นการท่องจำ ประสิทธิผลก็คือว่าเด็กสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้เด็กสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้โดยรู้ว่าโอเคเห็น letter B เนี่ย letter B ออกเสียง b แล้วนะ letter A มันออกเสียงสระออกเสียง a แล้วนะ letter T ออกเสียง t เอามา ผสมกันก็ออกออกเสียงเป็น b a t bat ได้โดย phonics เนี่ยจะมีห้า level ค่ะโดยตอนนี้ก็สอนถึงเลเวลสามจะเป็น สระเสียงยาวอยู่ค่ะ เราหาจุดสนใจตัวเองให้เจอว่าตัวเองชอบอะไร ซึ่งคิดว่าตำรวจเนี่ย ควรที่จะพูดภาษาอังกฤษได้หลักสูตรที่ควรบรรจุในหลักสูตรตำรวจคือ speaking and listening
คุณผู้ชมครับสำหรับคนคนหนึ่งแล้วนะฮะการที่จะมีหน้างานทั้งสองอย่างนะครับจากการเป็นครูหรือว่าจากการเป็นตำรวจหรือบางคนจากการเป็นนักดนตรีและเป็นตำรวจหรือแม้แต่บางคนนะฮะที่มีธุรกิจส่วนตัวนั้นก็พร้อมที่จะต้องดูแลตัวเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงการจัดสรรเวลาการแบ่งเวลานี่สำคัญมากเลยทีเดียวทางด้านของครูมีนครับตำรวจอินดี้หญิงของเราในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเธอก็มีการให้ความสำคัญครับทั้งเรื่องของการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในการทำหน้าที่เป็นรองสารวัตรในฝ่ายอำนวยการของกองตำรวจสื่อสารและเธอยังเป็นครูมีนที่ดีให้กับเด็กๆกันอีกด้วยนะครับเพราะเธอมองว่าการทำหน้างานทั้งสองอย่างควบคู่ไปด้วยกันนั้นไม่เหนือบ่ากว่าแรงของเธอและเธอนั้นสามารถทำได้อย่างเต็มที่ด้วยครับ
สำหรับการสอนนะคะที่ทำงานเขาก็จะคาดหวังเนาะเพราะว่าเราก็จบกับครูมาจบอักษรศาสตร์มาแล้วที่ทำงานก็จะคาดหวังว่าเอ้ยต้องได้ส่วนในการสอนเนี่ยจะมี มีโครงการสอนภาษาอังกฤษให้ตำรวจสื่อสารค่ะก็ได้เอามาปรับใช้ในส่วนนี้แล้วก็มีงานแปลเล็กๆน้อยๆที่ผู้บังคับบัญชาสั่งมาก็เอามาปรับใช้ได้ค่ะ ตั้งใจจะสอนแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะขยายโรงเรียนให้ให้ใหญ่กว่านี้เพราะว่ารู้สึกว่าพื้นฐานเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษโดยถ้านักเรียนไม่สามารถที่จะอ่านภาษาอังกฤษได้เขาก็จะท้อก็จะไม่สามารถที่จะไป grammar หรือจะไม่สามารถที่จะไปฟังหรือพูดได้ต้องอยู่ที่พื้นฐานในการอ่านให้ได้ก่อนค่ะ จริงๆคือชอบทั้งคู่นะคะด้วยความใฝ่ฝันเนี่ยอยากเป็นอาจารย์สอนตำรวจหลายท่านก็ถามว่าทำไมถึงเป็นอาจารย์สอนตำรวจเพราะว่าหนึ่งเลยชอบอยากมียศชอบชอบแบบโอเคเป็นร้อยตำรวจโทหญิงนะหรือร้อยตำรวจเอกหญิงนะดูดูเท่เป็นผู้หญิงเป็นตำรวจใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมาประยุกต์ใช้สิ่งที่เราเรียนมาโดยอยากจะไปสอนตำรวจโดยคิดว่า ซึ่งคิดว่าตำรวจเนี่ย ควรที่จะพูดภาษาอังกฤษได้หลักสูตรที่ควรบรรจุในหลักสูตรตำรวจคือ speaking and listening เพราะว่านักท่องเที่ยวหรือไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปเขาคาดหวังว่า เมื่อเราถามทางหรือขอความช่วยเหลือจากตำรวจตำรวจต้องเอ่อเล็กๆน้อยๆสามารถช่วยเขาได้นะไม่ว่าจะเป็นการบอกทาง turn left turn right อย่างน้อยๆก็ต้องพูดตรงนี้ได้ก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสได้เข้าไปสอนตำรวจหรือว่าเข้าไปพัฒนาหลักสูตรตรงนี้จะจะบรรจุเอ่อหรือว่าเอาหลักสูตร speaking and listening เข้าไปให้โรงเรียนตำรวจด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าครูมีนเป็นตำรวจหญิงอีกคนหนึ่งที่นอกจากจะสวยแล้วยังจิตใจดีอีก สละเวลาหลังปฏิบัติงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสอนพิเศษให้กับเด็กๆ และคนที่สนใจในภาษาอังกฤษ โดยเธอเองได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาษาในชีวิตประจำวัน และหวังว่าทุกคนที่เรียนกับเธอจะสามารถนำภาษาอังกฤษที่เรียนรู้ไปใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ค่ะ ก็ฝากถึงน้องๆทุกคนหรือว่าใครหลายคนที่อยากจะเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษนะคะก็ให้เริ่มจากการที่เราชอบก่อน ถ้าเราชอบอะไรเราจะเอาตัวเองไปอยู่จุดจุดนั้น ถามว่าก็มันไม่ชอบอ่ะ มันจะชอบยังไงหนึ่งเลย เราหาจุดสนใจตัวเองให้เจอว่าตัวเองชอบอะไร เช่นไม่เริ่มจากการฟังเพลงก่อนก็ได้ค่ะ ฟังเพลงแล้วก็อินกับเขา อินกับมัน อินกับเพลงไป ส่วนตัวครูมีนเนี่ยครูมีนไม่ชอบฟังเพลงนะครูมีนจะชอบดูประกวด Miss Universe หรือหรือดูหนัง อ่ะ เราก็จะไปโฟกัสจุดนั้นโดยการเป็นฟังภาษาอังกฤษค่ะ โดยเอ่อให้เริ่มจากการฟังก่อน ฟังแล้วชอบแล้วอินกับมัน แล้วเราก็จะเข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้นได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูมินก็จะมาให้ความรู้ในวันหยุดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูมินก็จะมาให้ความรู้เบาๆในเรื่องของการใช้คำซึ่งมีอยู่ สามคำด้วยกันคือคำว่า see คำว่า look แล้วก็คำว่า watch นะคะ โดยจะใช้แตกต่างกันยังไง ซึ่ง สามคำเหล่านี้มันแปลว่าการมองการเห็นเหมือนกัน แต่มันมีความแตกต่างกันค่ะ ไปฟังคำแรกเลยคือคำว่า see see เนี้ยเราจะใช้ในกรณีที่เราเห็นอะไรทั่วๆไปเลย ยกตัวอย่างเช่น I see a cat I see a dog หรือจะเป็น Did you see my sister at the party yesterday เมื่อวานเนี้ยคุณเห็นพี่สาวฉันที่งานปาร์ตี้ไหม จะเป็น general general ทั่วไปเลยนะคะ ส่วนคำว่า look นะคะ จะเป็นการใช้ในกรณีที่การมองในการโฟกัสในสิ่งนั้นๆนะคะ โดยคำว่า look เนี่ยจะใช้กับกับ at เสมอ เพราะว่าเป็น phrasal verb ยกตัวอย่างเช่น Hey come and look at this มานี่สิ มาดู มาดูนี่ มาดูนี่ มาเป็นการโฟกัสในสิ่งนั้นๆนะคะ และคำสุดท้ายคือคำว่า watch นะคะ ในคำนี้นะคะจะเป็นการมองในการเคลื่อนไหว หรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลง โดยจะใช้เวลาระยะเวลาในการมองยาวนาน เช่น I watch a movie on Netflix ฉันดูหนังใน Netflix นะ
สามารถติดตามครูมีนได้ที่เพจภาษาอังกฤษกับครูพี่มีนนะคะ ทาง Facebook หรือว่า ไอ จี ก็จะเป็น Superb English ค่ะจะส่วนใหญ่จะเป็นการสอนเกี่ยวกับ grammar ในการติวสอบราชการค่ะ So letter A sound
A
letter A sound
A
letter A sound
A
letter E sound
A
letter E J A M jam
J S
Perfect. Okay. What is the picture number one? What is it? What is it? What is it?
Ant.
Ant. Can you speak louder? One, two, three.
A N T ant.
One, two, three.
A
A,
N ant.
A, N, T. And everybody, everybody open your eyes. Open your eyes. Open your eyes. Open your eyes. And look at your picture. Look at your picture. อ่าอย่าอย่าเพิ่งบอกเพื่อนนะ Look at your picture. You will have three pictures. You will have three pictures. ใครไม่ได้ใครไม่ได้สามรูปคะ You will have three pictures. ได้รูปกี่รูปคะสามรูป Okay. If you're ready, everybody say good morning.
Good morning.
Can you speak louder? Good morning.
Good morning.
This class is phonics class, right? And this class we're gonna Speak English all the class. Are you okay?
โอเค
Are you okay? Letter O sound Oh, perfect. Okay, thank you.
สนุกค่ะ เรียน phonics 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 คือคอร์สหนึ่งถึงคอร์สสอง
คุณผู้ชมครับการได้ทำความฝันของตนเองตั้งแต่วัยเด็กได้ประสบความสำเร็จนะครับครูมีนหรือร้อยตำรวจโทหญิงชไมพรสุตตานนท์เธอคนนี้ครับเต็มที่ให้กับทุกหน้างานจริงๆทั้งการทำความฝันกับการเป็นครูและก็รวมไปถึงการสร้างความฝันให้เป็นจริงกับการเป็นเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับซึ่งเธอบอกว่าอยากจะนำเอาประโยชน์ทั้งสองอย่างนะฮะการนำความรู้ไม่ว่าจะเป็นการเป็นครูหรือการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองแล้วยังพัฒนาได้ให้กับลูกศิษย์ลูกหาและก็รวมไปถึงดูแลพี่น้องประชาชนครับเอาประโยชน์ทั้งสองอย่างสองหน้างานนี่แหละไปควบคู่กับการทำงานไปเลยทีเดียวฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครับตำรวจอินดี้หญิงของเราที่นอกจากจะมากความสามารถแล้วยังเป็นตำรวจอินดี้ที่รุ่นใหม่ไฟแรงแล้วก็พร้อมดูแลพี่น้องประชาชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของการสร้างฝันและกำลังใจแบบนี้ครับเราจะเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าแน่นอนเช่นเคยครับทางรายการตำรวจอินดี้เป็นประจำในทุกวันอาทิตย์เนี่ยนะครับซึ่งใครที่ติดตามรายการ on air ไม่ทันผ่านทาง Police TV คุณสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับผ่านทาง YouTube Channel POLICE TV by ยู ซี ไอ Media เข้าไปค้นหาคำว่าตำรวจอินดี้ก็ได้ชื่นชอบใครและอยากจะเก็บใครไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเราด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ทางตำรวจอินดี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะครูมีนด้วยครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงแน่นอนฮะกองตำรวจสื่อสารแล้วก็บริษัท ยู ซี ไอ Media จำกัดผู้ผลิตรายการผมและทีมงานทุกคนครับลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ